ทอดไข่ดาวแบบอร่อย แซ่บ แบบแซ่บที่สุดในโลกโอเค เอามาลูก
โอเค
รอน้ำมันมันร้อนก่อนนะ
แม่อยากเฟี้ยงไข่ไปนะหนูไม่ได้กินแน่เลย
โอ้ไม่เฟี้ยงอะไรหรอก นี่ หิวไหมลูก
หิว
แล้วจะเกาอะไร
คัน
ถอยออกมา ถอยออกมานิดนึงค่ะ นั่งลง
อันนี้
นะขึ้นหน่อยสวยๆ
ชุดดอกไม้เหมือนกันนะ
นั่งดีๆนั่งงามๆ จะนั่ง
แต่
เดี๋ยวมันจะ อ้าปากโบ <laughs> ต้องนั่งสวยๆเห็นไหมเนี่ยแม่ยังหนีบ หุบขาไว้
หนูหุบขาไว้เหมือนกัน
นั่งงามๆ
อุ๊ยกระเป๋า
รอน้ำมันร้อนก่อนรอน้ำมันเดือดก่อนนะคะ
น้ำมันเดือดจังเนี่ย
ไข่ดาว จึ๊บ
ว้าวโหพังไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเก็บ
ว้าวเป็นฟองเลย
ฟูเลยน่ากินไหมล่ะ
โอ้โหฟู ฟูอย่างอะไร
ฟูเลย มันจะไม่ติดกระทะนะ
เพราะว่า
น้ำมันร้อนๆเราก็ใส่เข้าไปเลย
ถ้าติดกระทะมันเป็นไข่คน
<laughs> ถ้าติดกระทะเป็นไข่คน ร้อนไหม
โอ้โห
ร้อนไหมลูก
แม่หนูอยากได้ค่ะ
จะได้ไข่อะไร
อยากได้ไข่แดงแบบไม่ใช่น้ำอ่ะ
อ๋อเอาไข่แดงแบบสุกไปเลยเนาะ โอเค ว้าว
ว้าว อันนี้เล่นอะไรเนี่ยเล่นไข่เล่น ที่กี้พังเลย
เสร็จแล้วเอาจานมา
เอา
ว้าย ว้าย
ไอ้ เป็นแบบนี้เลย
นี่เลยนี่เลย นี่เลยโอ๊ย
เอาสองอันถ้าใส่สามอันที่สวยเลย
โอ๊ย เอาอีกใบหนึ่งเนาะ
ใช่
น้องรดากินไข่ทีละ2 ฟองเด้อพี่น้องเอ้ย ฟองเดียว บ่อิ่มเนาะอีหล่ะ
ว้าว
เอาไว้นี่เดี๋ยวแม่มาเก็บ
เฮ้ยไข่กิ้งไปด้วย กินสักอันหนึ่งได้ไหมเนี่ย
กินเลยกินได้ไหมอ่ะ
ได้ อือ พองใหญ่อะ
อร่อยไหม ยังไม่ได้ใส่ซอสเลย
แม่เอา
ต้องเอาซอสโรย
แม่เอาไข่เหมือนอันนี้เลย
เอาแบบนี้เลยเหรอลูก
อือ
ก็อร่อยละสิ
หนูใส่กางเกงขายาวมาด้วย
ใส่ขายาวมาด้วยเหรอคะ
เนี่ย
โอ้ยคนอะไร เก่งจัง
โอ้เอาไข่ใส่ตรงนี้ร้อนเลยแม่
หนูกินไหมกินไข่โชว์กินข้าวกับไข่แล้วก็
แม่ลองจับตรงนี้ดูสิร้อนมาก
กินด้วยไหม ร้อนอะไรร้อนโอ้หนูเอาไข่วางตรงนี้มันก็ร้อนสิ
อือฮึ
มาวางตรงนี้ก็ได้ลูกเนาะ
อ่ะฮะ
วางตรงนี้
แต่หนูก็อยากถืออ่ะ
โอ้อยากถืออ่ะโอ้อยากถือก็อย่าเอาวางตรงขา
โอเค
ไข่มันจะสุกแล้ว
โอ้โหพังเล
โอ้พองเลยโอ้น้ำมันน้อยเกินไปแล้ว
ย
น้ำมันมันไม่ท่วมเนาะ แต่มันก็สุก
ต้องเทนอ
นี่
โอ้โหไข่พองเล
ไข่พองเลยอร่อย
ย
ท้องร้องจอกๆเลย <laughs> ท้องหนูร้องไหม
ไม่
ไม่ร้อง
แต่หนูหิว
หิวมากไหม
หิวมา
หิวมากที่สุดไหม
ก หิวที่สุด
สุกแล้วลูก
คัดน้ำออกด้วย
ไป นี่เราจะเก็บกระทะกันนะ
อันนี้เล็กอันนี้ใหญ่
อันไหนน่ากินมากกว่ากัน
ไม่รู้อ่ะน่ากินทั้งสองเลย
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ไปกินไข่ดาวกันนะคะ บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ใส่น้ำปลาก่อนนะ
ใช่ปะ
ไปใส่
เสร็จแล้ว